ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ชาว Aquabbiew ทุกคน วันนี้นะคะบีบิวก็จะมา reaction กับ Ant-Man and the Wasp Quantumania เย้ ตัวอย่างเพิ่งออกมาเลยค่ะทุกคนก็คือดึกไม่ไหวแม่ แต่ตอนนี้นะคะยังไม่มีซับไทย อันเนี้ยบีบิวเอามาจาก Marvel Official เนาะ ก็ จะพยายามแปลให้ทุกคนนะคะ ยังไงก็ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ 3 2 1 อุ๊ย
I used to ask myself a lot of questions. Scott, you're an ex-con.
ถาม คำถามตัว เองเยอะมาก
How are you an Avenger?
แบบ เป็นอเวนเจอร์แล้วเป็นไงบ้าง
But everywhere I go, people tell me the same thing.
Thank you, Spider-Man.
<laughs> ทุกคนแบบว่าพูดเป็นเสียง เดียวกันขอบคุณนะคะสไปเดอร์
People still need help, Dad.
แมน
That's why we made this.
อ๋อ นี่ลูกสาวแรง นี่
It's like a satellite for deep space, but quantum. Wait, wait a minute. You're sending a signal down to the quantum realm.
อ้าวไปการ
Turn it off. Now!
ลูกสาวทำสัญญานะคะ ส่งไปที่ Quantum Realm เอ้า ทุกคนถูกดูดเข้าไปเหรอ
Where are we?
แก๊งอะไรวะเนี่ย อ๋อ คาซี่อยู่ในชุด The Wasp แล้วมั้ง
It's the secret universe beneath ours. What are you so afraid of?
ทำไมแม่ดูกลัวจัง
There's something I never told you.
มีบางอย่างที่แม่ไม่เคยบอกนะคะ
This place,
แข็ง เสียงแข็ง
it isn't what you think.
ไม่ได้ในแบบที่เธอคิดเลยจ้า อาณาจักรเนี้ย
I can get you home
จะให้ความหวังก็ได
and give you more time
้ แต่จะให้เวลามากขึ้นไปอีก
if you help me.
ถ้าช่วยฉัน โว้
So, what's it gonna be? Ant-Man.
มันจะเป็นยังไง ant-man ตายแล้ว ตายแล้ว quantumania วันที่ 17 กุมภาพันธ์ค่ะทุกคน หุยรวมดาวนะแม่นะ รวมดาวมากนะ รวมดาวไม่ไหวนะ จากตัวอย่างนะคะ เราค่อนข้างเห็นได้หลายมิติหลายอะไรมาก ด้วยความมันเป็นธีมของครอบครัวค่ะ ด้วยความที่แคสซี่แลงเขาได้ผลิตสัญญาณบางอย่างกดไปส่งสัญญาณไปที่ Quantum Realm เนาะ ตัวของเจเน็ตแวนไดเองก็บอกเฮ้ยให้หยุดส่งสัญญาณ และทุกคนก็ถูกดูดเข้าไปใน Quantum Realm นั่นเองนะคะ แล้วด้วยความที่แคสซี่อ่ะถูกดูดไปก่อน ทีเนี้ยสกอตแลงก็ต้องปล่อยตัวเองให้ตามแคสซี่ไป เพราะไม่งั้นอ่ะแคสซี่ไม่เคยเข้าไปในโลกของ Quantum Realm เลยอ่ะเขาจะแบบ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นึกออกปะก็เลยต้องไปกับลูกด้วยนะคะ แล้วก็ไปเจอแก๊งอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยด้วยความบีบิวยังไม่เคยอ่าน comic อะมันก็เลยแบบตื่นตาตื่นใจไปหมดเลย แล้วก็มันมีความน่าสนใจตรงนี้ทุกคน เราได้เห็นแคสซี่ใส่ชุดใหม่ที่เป็นชุดของเธอนะคะ ซึ่งเป็นสีม่วงบีบิวก็เดาว่าอาจไม่รู้แหละว่ามันจะเป็น ant-Man หรือเป็น The Wasp นะคะ แต่ว่าถ้าใน comic อ่ะเขาจะเป็น ant-Man แทนคุณพ่อ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งเพราะว่าเขากำลังจะประกอบร่างความเป็น Young Avengers ขึ้นมานะแม่ แล้วก็ผู้หญิงอีกแล้ว หลายคนอาจจะเบื่อแต่ดิฉันดีใจที่เป็นผู้หญิงดีใจมากแม่ แล้วก็สามารถเหมือนบิดเหมือนเปลี่ยนสสารได้ เราเห็นตัวของ ant-Man กลายเป็นเส้นๆตัวใหญ่ๆอะไรหูเต็มไปหมดเลยแล้วแบบในมิตินั้นมันมีแต่อะไรที่แบบ มนุษย์เกินเอื้อมถึงมากแล้วเจเน็ตแวนไดก็ได้บอกกับโฮปด้วยนะคะว่า มีอะไรที่แม่ยังไม่ได้บอกหนูอีกเยอะลูก แล้วตัวของ kang เหมือนจะเข้ามาเจรจาบางอย่างอะไรกับสกอตแมนกับตัว ant-Man ว่าแบบ you ถ้า you ช่วยกันอะฉันให้เวลามากพอมันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะเว้ย เรามาทำสิ่งนี้ด้วยกันไหมอะไรอย่างนี้หรือเปล่ามันมีการแลกเปลี่ยนบางอย่างแม่ แล้วพี่บิวได้เห็นรายละเอียดอีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือรายละเอียดของเครื่องจักรหรืออาณาจักรของตัว kang อ่ะ มันมีตัวอักษรมีอักขระคล้ายๆแบบ Wakanda Forever ไกลๆยานเยินอะไรต่างๆ แล้วก็เห็นเขาเอาไอ้ลูกกลมๆอ่ะซึ่งไม่รู้ว่ามันเป็นไอ้ตัวที่ดูด ตัว แก๊ง ant-Man เข้าไปหรือเปล่าแต่เขาเอาเข้าไปในเครื่องนั้นด้วยแบบหลายอย่างมากเลยอ่ะคือ kang มีอะไรที่เราแบบเราไม่รู้อีกเยอะแยะมากมายเลยอ่ะแม่ แต่บีบิวชอบนะจังหวะแบบเปิดตัวมาแล้วแบบว่าทุกคนทักทายผมว่า thank you Spider-Man <laughs> แล้วแบบผิดตัวลูก ไม่ใช่สไปเดอร์แมนค่ะแต่เป็น ant-Man แต่ด้วยความที่แบบมัน snap ไปแล้วว่าในจักรวาลหลักว่าให้ทุกคนลืมสไปเดอร์แมนทุกคนเลยอาจจะเข้าใจผิดก็ได้เว้ยว่าตัวของสกอตแลงอะเป็น ant-Man เอ้ยเป็นสไปเดอร์แมนซึ่งจริงๆเขาเป็น ant-Man ทำนองนี้บีบิวอะ เอาจริงป่ะ สารภาพเลยได้ไหม คาดหวังเป็น2นาที19วิที่เต็มไปด้วยความคาดหวังเต็มไปด้วยแบบเฮ้ยมันคืออะไรมันมีแต่อะไรที่เราแบบไม่เคยเห็นมาก่อนใดๆต่างๆแม่แบบ ว้าว ว้าวเฮ้ย เฟสนี้มันน่าสนใจ มันเป็นการเริ่มเฟส 5 แล้วนะทุกคน เพราะว่าเฟส 4 จะจบที่ Black Panther ซึ่งเราจะไปดู Black Panther กันในวันที่ 9 พฤศจิกายนนะคะ แล้วเราก็เริ่มเฟส 5 กันที่ Ant-Man and the Wasp Quantumania ในเดือนกุมภาก็ ทุกคนอยากให้ความรู้เกี่ยวกับตัวละครตัวไหนกับบีบิวนะคะ คอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างเลยนะคะ เอ้ย ที่สำคัญ Kang ตัวเนี้ยบีบิวว่ามันต่างกับตัวที่อยู่ใน ซีรีส์โลกิ ต่างกันวายต่างกันมาก อารมณ์มันแบบ มันมีความจริงจัง มันมีความโทฟ้า มันมีความแบบ มีความจริงจังมากกว่า Kang ที่อยู่ในนั้น เพราะว่า Kang ที่อยู่ในนั้นมันตายไปแล้วไงทุกคน อันนี้น่าจะเป็นจากมิติอื่น แต่ไม่รู้ว่ามิติไหนก็ต้องไปลุ้นกันเอานะคะ ใครมีความรู้คอมเมนต์เลย คอมเมนต์ด่วนๆเลยแม่ อยากให้ทุกคน educate เราเหมือนกันนะคะ ด้วยความที่บีบิวอ่ะ อันนี้สารภาพเลย ไม่อยากจะไปค้นหาความรู้เยอะ เพราะว่ากลัว spoil ตัวเอง แต่ว่าหลังจากนี้คงต้องไปหาแหละ มันจักรวาลมันดูยิ่งใหญ่มากขึ้น ก็ทุกคนสามารถมาให้ความรู้กันได้นะคะ ยังไงบีบิวก็ต้องขอจบ reaction กับตัวอย่างแรกนะคะ Ant-Man and the Wasp Quantumania เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ยังไงนะคะ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับบีบิวนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามบีบิวกันให้ครบทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG แล้วก็ TikTok นะคะ ไปติดตามกันได้ค่ะ ยังไงก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อยากดูแล้วแม่อยากดูแล้วแม่อยากดูแล้วจ้า